มีสีอะไรอีกคะ สีแดงอีกไหมคะ สีแดง
สีแดงอีก
สีแดงอีกค่ะ ได้เลยค่ะ แก้มแดงเหรอคะ เอาแก้มแดง โอ้ ปัดแก้มแดง
ปัดแก้มแดง ปัด ปัด ปัด
กางเกงล่ะคะ กางเกงสีอะไรคะ สีเหลืองก็มีนะคะ
ปัดแก้ม
ปัดแก้มเหรอคะ สีเหลืองได้ไหมคะ
ไม่ทำละ
เอาสีอะไรคะ
ไม่ทำละ เอานี้ละ